สวัสดีค่ะ โปรตู่กูรูสุขภาพนะคะ วันนี้นะคะโปรตู่จะมาพูดเรื่อง 3 วิธีคุมกำเนิดง่ายๆนะคะ ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ประเด็นแรกนะคะ โปรตู่จะขอพูดเกี่ยวกับผู้ชายก่อน วิธีคุมกำเนิดที่ปลอดภัยสำหรับผู้ชายนะคะ ก็คือการใช้ถุงยางอนามัยนั่นเองค่ะ การใช้ถุงยางอนามัยมีข้อดียังไงเอ่ย ข้อดีคือ 1 ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้เกือบ 100% เลยนะคะ เช่นโรค HIV ซิฟิลิส หนองในนั่นเอง และข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือใช้เป็นครั้งๆไปนะคะ และข้อเสียบ้างค่ะ มีหลายคนเข้าใจผิดนะคะว่ามันไม่ฟินค่ะคุณ ไม่ฟินเราก็มีวิธีแก้นะคะ ใช้ถุงยางอนามัยชนิดบางเฉียบนะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้เนาะ กับข้ออีกแบบหนึ่งนะ ความเข้าใจผิดก็คือใส่ถุงยางอนามัยตอนใกล้หลั่งหรือตอนใกล้เสร็จเท่านั้น อันนี้นะคะพลาดมากเลยขอบอกพลาดมาก ทำไมรู้ไหมคะ เพราะว่าในระหว่างที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ย น้ำหล่อลื่นของผู้ชายอะค่ะ ก็มีตัวอสุจิผสมอยู่ ถ้าไปใส่ตอนใกล้เสร็จอะค่ะ ก็มีโอกาสท้องได้นะ ดังนั้นเราต้องใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้งนะคะ และต้องใส่ถูกวิธีด้วยนะจ๊ะ มาถึง ของผู้หญิงบ้างของผู้หญิงก็จะมีประมาณ 2 วิธีเนาะ ก็คือ 1 ยาคุมกำเนิด ยาคุมกำเนิดก็จะแบ่งเป็นรายเดือนกับฉุกเฉินนะจ๊ะ ต่างกันยังไง ก็คือถ้าสมมุติเรามีเพศสัมพันธ์ไปแล้ว แล้วยังไม่ได้กินยาหรือป้องกันอะไรเลย ให้ใช้ยาคุมกำเนิดฉุกเฉิน ยาคุมกำเนิดฉุกเฉินเนี่ย มันมีข้อเสียตรงที่ว่าต้องกินหลังมีเพศสัมพันธ์ไม่เกิน 72 ชั่วโมง ดูปากโปตูนะคะ 72 ชั่วโมง และใช้เดือนหนึ่งไม่เกิน 2 กล่อง ข้อเสียก็คือทำให้ท้องนอกมดลูกได้นะคะ ไม่ให้กินบ่อยๆเลย ใช้กรณีถุงยางรั่วหรือว่าไม่ได้คุมอะไรมาก่อนนี้นะคะ ต่อมา วิธีคุมกำเนิดแบบรายเดือนนะคะ สมมุติว่ามีเพศสัมพันธ์ไปแล้ว แล้วไปซื้อยาคุมกำเนิดรายเดือนมากิน แบบนี้ไม่ได้ผลนะจ๊ะ ยาคุมกำเนิดเนี่ยมันต้องเริ่มกินวันแรกของเมนมาหรือไม่เกิน 5 วันนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเพศสัมพันธ์ไปแล้วอ่ะ ต้องไปซื้อแบบฉุกเฉินเท่านั้น แบบรายเดือนต้องกินเมนมาวันแรกค่ะ และยาคุมแบบรายเดือนเนี่ยนะคะ ต้องกินต่อเนื่องทุกวันนะคะ ไม่ใช่วันนี้มีเพศสัมพันธ์กิน1เม็ด โอ้พรุ่งนี้ไม่ว่างไม่มีไม่กินไม่ได้นะคะ ต้องกินต่อเนื่องทุกวัน มันก็จะมีแบบชนิด 21 เม็ดและ 28 เม็ดนะคะ ให้ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ย ก็ให้ไปดูในคลิปถัดไป คลิปต่อๆอื่นๆของโปรตู่ก็ได้นะคะ อ่ะ ต่อมามีอีกวิธีหนึ่งวิธีที่ 3 วิธีที่ 3 นะคะ ก็คือการนับระยะปลอดภัยค่ะ นับยังไงล่ะคะ นับสมมติ เราก็ต้องรู้ก่อนนะคะว่ารอบเดือนเราเนี่ยมาวันที่เท่าไหร่ เช่นรอบเดือนมาวันที่ 15 ใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆก็คือนับหน้า 7 และหลัง 7 คือให้นับวันที่ 15 เป็น 1 ใช่ไหม นับไปข้างหน้าวันที่ 15 ไป 7 วันนะคะ 15 14 13 12 11 19 ก็คือวันที่ 9 นะคะ และนับหลังวันที่ 15 ไปอีก 7 วันนะคะ 15 16 17 18 19 20 21 ดังนั้นถ้าเรามีเพศสัมพันธ์ในวันที่ 9 จนถึงวันที่ 21 โอกาสท้องก็น้อยนะคะ แต่ช้าก่อนค่ะเพื่อนๆ วิธีนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับคนที่เมนมาตรงเท่านั้น แต่เอ๊ะเมนผู้หญิงกี่วันมันถึงจะมาล่ะคะโปตูมันวันที่เมนผู้หญิงมาโดยทั่วไปนะคะ จะประมาณ 28 วันเองนะคะ อย่างเช่นมาเดือนที่แล้วมาวันที่ 1 เดือนนี้ก็จะมาวันที่ 28 แต่ว่าบางคนนะคะ บางคน 33 วันเมนถึงจะมา วิธีนี้โปตู่ก็เลยไม่ค่อยแนะนำนะคะ นับพลาดนะคะ มีลูกนะคะคุณ วันนี้นะคะ โปตู่นะคะ ก็จะแนะนำ3วิธีง่ายๆไปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถเมนไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้โปตู่นะคะ ช่วยกด Subscribe ปุ่มสีแดงข้างล่างนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ โปตู่ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย